รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนุกสนานไปด้วยกันครับและลุ้นกันว่าใครจะได้รถยนต์คันใหม่กลับบ้านนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อวานฝั่งคุณบีมและคุณอาร์มยังไม่สามารถทำคะแนนได้ ปล่อยให้สาวๆขึ้นนำไปก่อน ไม่รู้ว่าทีมนี้จะงัดไม้เด็ดไม้ตายอะไรมาสู้ เอาเป็นว่าไปเอาใจช่วยพวกเขากันต่อได้เลยค่ะ
ไปกันต่อเลยครับมือใกล้ปุ่มไฟ และคำไหนสะกดถูกต้องพี่บีมพี่อาร์มมือใกล้ปุ่มไฟไว้เลยฮะมือแปะไว้เลยฮะโอเค ภาพมา พะแนงไก่กับพะแนงไก่ครับเอาละตอนนี้พิกเลตกับเนยได้ตอบก่อนครับ
น่าจะพะแนงปะ
เอาละ
พี่เคยเล่นเป็นพะแนงนี่
เอายังไงเอายังไง
พี่จะไม่รู้เหรอ
มั่นใจว่าเวอร์ชั่นแพนง
พะนงไก่
แพนง มันสะกด
เฮ้ย
พะแนงแบบนี้หรือพะแนงแบบนี้ ทำไมมั่นใจว่าแบบสระแอมาก่อน
เคยเห็น
เคยเห็นน่าจะร้านเดิมกับไอ้กะเพราเมื่อกี้
ใช่
พี่บีมพี่อาร์มถ้าได้ตอบก่อนเอาอันไหนเอาพะแนงไหน
ซ้ายเนาะ
ว่าไงฮะ
ผมก็เหมือนผ่านตามาทั้งคู่เลยอะ
ฮะ
แล้วตอนที่พี่เล่น
รอแต้มจากเขาแล้วกันครับ
โอเค จริงๆนะเมนูอาหารตามร้านนี่ทำเราสับสนใช่ไหมเราเห็นมาทุกแบบเลย
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดใช่พะแนงเวอร์ชั่นมีสระแอเนี่ยนำหน้าเนี่ย2แต้มมาเลยไม่ใช่โอนคืนนะฮะพิกเลตอันนี้ใช่ไหม
ถูกค่ะ
ถูกไหมเนยถูกไหม
ก็ต้องถูกแล้วค่ะ
มันทำไม
มัน
มันทำไม
ถูกมันถูก
มัน ทำไม
ถูก
มันผิดฮะ จับไว้นะฮะพออาพระ
ฮะ
สแลนอนหนูงองูโอนแต้มคืนพี่พิมพี่อาร์มเลยนะฮะ
ร้านเดียวกับกะเพราไงคะ ใช่
ผมว่าจำผิดมาจากร้านกะเพราเนี่ยแหละฮะไปกันต่อเลยคำไหนสะกดถูกต้องมือใกล้ปุ่มไฟครับ ภาพมา ผัดไทยกับผัดไทยครับเอายังไงโอเค
ไม่ กดดิ
อ้าว แล้วกดเองแล้วทำไมโวยวายเอง
พี่เนยกดค่ะโนไม่ใช่หนูกด
อ๋อเนยนอนน้อยกด
ใช่
คืออยากได้
อยากได้ฝั่งนี้
อ๋อแต่ลั่น
ลั่นค่ะ
ฝั่งนี้เขาบอกว่าเขาลั่นแต่ไม่รู้ว่าลั่นผิดหรือ
ลั่นให้พี่เลย
ครับ
ลั่นถูกนะพี่บีมพี่อาร์มเอายังไงถ้าได้ตอบก่อน
ครับ เอาซ้ายครับ
คิดว่าซ้ายครับ
คิดว่าซ้ายเหมือนกันแบบไม่มียอยักษ์
ครับ
ครับ
เอาล่ะถ้าใช่ขึ้นนำเลยนะฮะ2-1 แต้มนะฮะ แต่ถ้าไม่ใช่โอนแต้มเลยนะฮะคือนี่ไม่ได้ชอบสิ่งที่ตอบเลย แต่มันทำไม มัน
ก็ถูกเถอะค่ะ
ถูกเถอะมันทำไม
ถูก
ฮะ
มันถูก
มันถูกต้องนะมันถูกแล้ว ผัดไทยต้องมียอยักษ์
โอ้
เหรอคะ
ผัดไทยเริ่มมาจากสมัยจอมพลป.จอมพลป.บอกเลยว่าเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวมาผัดแบบนี้ผัดไทยคือผัดของคนไทย
ถูกเฉย
ถูกเฉย
เป็นเพราะร้านเขา
บางทีคุณอาจจะตัดสินใจผิดเพื่อไปอยู่ในจุดที่ถูกต้องโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้มาแล้วนะฮะ2แต้ม2แต้มแล้วนะฮะ ข้อแรกนะฮะ ยังไม่จบเลยโอ้โหเรียกว่าใส่กันดุเดือดขนาดนี้นะฮะมาไปกันต่อเลยนะครับคำไหนสะกดถูกต้องครับมือใกล้ปุ่มไฟและภาพมา ซุปหน่อไม้กับซุปหน่อไม้ฮะ โอ้โห
มันต้องคล้ายอ่ะ
ซุปอันหนึ่งเป็นปอปลาซุปอันหนึ่งเป็นบอใบไม้เอาสิวะ พี่บีมกับพี่อาร์มนี่สายอาหารอีสานชอบเลย
ใช่ใช่ ยังไงก็ต้องไปฝั่ง
ครับผม
แม่เห็นช้อยน้ำลายแตกเลยนะ
โอ้โห
คิด
ทาง
แน่นอน
ว่าซุปต้องมีปอปลา
คิดว่าปอปลาแน่นอนครับ
ใช่
พี่อาร์มมั่นใจเหมือนกัน
ผมก็เห็นคำว่าซุปมันมีปอปลามาตลอดเลยอะ
มาตลอด
พิกเลตกับเนยน่าจะชอบอาหารอีสานเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
เวลาสั่งซุปหน่อไม้เคยสังเกตไหมตกลงบอใบไม้หรือปอปลาวะ
ปอปลานะคะเห็นปอปลาตลอด
แปลว่าข้อนี้มอบตัวเลย
มอบตัวค่ะกดไม่ทัน
แต่ถ้าเกิดผิดขึ้นมาคุณนำ1-0เลยนะฮะคุณต้องการอีกแต้มเดียวนะครับ
ค่ะ
ยังไงพี่บีมข้อนี้
วันนี้ผมใจคิดว่าถูกครับ
พี่อาร์มยังไง
ผมก็มั่นใจครับปอปลา
และมันเป็นคำตอบที่ทำไมมันทำไม มันทำไม
ทุกทุกทุก ทุก
มันผิดฮะโอ้ย คนละซุปกัน
อะไรวะ
เย้ย
อะไรอ่ะ
ซุปปอปลาคือซุปฝรั่ง
อ้าว
ซุปหน่อไม้ซุปเนี่ยมันเป็นยำในอาหารอีสานมันไม่ใช่ซุปมันคนละซุป
อ๋อมันไม่ใช่ซุป
อ๋อ
อ๋อ
ซุปหน่อไม้ไม่ได้แปลว่าซุปที่เป็นซุปหัวหอม
ค่ะ
ซุป lobster ซุปเห็ดไม่ใช่อย่างนั้น
มะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเพราะนั้นนะฮะรับโอนมาเฉยเลยในข้อแรกนะฮะพริกเหล็กกับเนย
อ๋อ ได้เลย 1-0เลย
ค่ะ
1คะแนนนำมาก่อนเลยครับ
ครับ ยอมฮะ
ต้องอย่ากดนะคะ
ไม่เป็นไรครับยอมครับยอม
โอ้โห
เดี๋ยวต่อไปต่างคนต่างไม่กดแล้ว
ไม่มีใครกด
ภาษาไทยของเราถูกจัดว่าเป็นภาษาที่เรียนรู้ได้ยากเป็นอันดับต้นๆของโลก ด้วยสระพยัญชนะวรรณยุกต์ที่เยอะมาก จึงไม่แปลกใจเลยที่เวลาเขียนจะมีคนที่ยังเขียนผิดอยู่บ้าง แม้บางคำจะพบเจอและใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน แต่ก็มีมึนงงสับสนกันบ้างเพราะความเคยชิน อย่างนั้นวันนี้เรามาทำความเข้าใจกันใหม่ ว่าแต่ละคำเขียนอย่างไรกันค่ะอย่างคำแรกที่ถือว่าใกล้ตัวสุดๆกับเมนูอาหารสุดฮิตอย่างผัดกะเพรา เคยสังเกตกันไหมคะว่าเวลาไปร้านอาหารตามสั่งทีไร เป็นต้องสับสนทุกที เพราะบางร้านเขียนคำว่ากะมีรอเรือ บางร้านไม่มีรอเรือ แต่ถ้าจะเขียนให้ถูกต้องตามราชบัณฑิตยสถานแล้วล่ะก็ จะเขียนได้ว่าโกอะกะพอรอเอาเพรานะคะคำว่ากะไม่ต้องมีรอเรือจำง่ายๆ รอเรืออยู่ในคำว่าเพราแล้ว ไม่ต้องใส่ในคำว่ากะนะคะทุกคนต่อกันด้วยเมนูแกงรสเลิศอย่างพะแนงไก่ เมนูอาหารไทยที่เมื่อใครได้ลิ้มรสเป็นต้องติดใจไปทุกราย ซึ่งคำว่าพะแนงไก่ เราก็มักจะเห็นเขียนอยู่มากมายหลายรูปแบบ ผิดผิดถูกถูกปะปนกันไป ไม่ว่าจะเป็นพะแนงพออะพะนอแองอแนงที่เขียนแบบตรงตัวหรือพะแนงสระแอพอพานนอหนูงองูแบบควบพอพานและนอหนูหรือจะเขียนแบบ advance เป็นพะแนงพอพานนำแนงเยอะจนจำไปเขียนผิดอยู่บ่อยๆแต่ถ้าเขียนตามพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานแล้วคำว่าพะแนงที่ถูกต้องจะต้องเขียนได้ว่าพออะพะนอแองอแนงตรงตามสระและตัวสะกดไม่ยุ่งยากซับซ้อนเลยค่ะถัดมากับเมนูอาหารประจำชาติไทยขวัญใจชาวต่างชาติเรียกได้ว่าถามใครก็ต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือเมนูผัดไทยค่ะอาหารที่เป็นเหมือนหน้าตาของประเทศเรานี้ก็มักจะเจอว่าเขียนผิดอยู่บ่อยๆเดี๋ยวมียอยักษ์เดี๋ยวไม่มียอยักษ์สับสนจนต้องเปิดราชบัณฑิตยสถานเพื่อความมั่นใจซึ่งในราชบัณฑิตยสถานก็ระบุคำว่าผัดไทยเอาไว้ว่าต้องมีตัวสะกดยอยักษ์ตามหลังด้วยจึงจะถูกต้องเพราะเป็นอาหารจากประเทศไทยเป็นเมนูผัดจากประเทศไทยถ้าเจอที่ไหนเขียนแล้วไม่มียอยักษ์ตามถือว่าผิดนะคะสุดท้ายกับเมนูอาหารสุดโปรดในวงส้มตำกับเมนูซุปหน่อไม้เมนูอาหารอีสานที่เรารู้จักกันดีหน่อไม้นุ่มๆและน้ำปลาร้าหอมๆซึ่งเมนูซุปหน่อไม้ก็เป็นหนึ่งเมนูที่มีความสับสนในการเขียนอยู่ที่คำว่าซุปว่าสะกดด้วยบอใบไม้หรือปอปลาซึ่งถ้าจะเขียนให้ถูกต้องนั้นสำหรับคำว่าซุปในซุปหน่อไม้นั้นต้องสะกดด้วยบอใบไม้ซึ่งคำว่าซุปที่ใช้บอใบไม้นั้นหมายถึงอาหารจำพวกยำและถ้าเป็นคำว่าซุปที่สะกดด้วยปอปลาจะหมายถึงซุปในภาษาอังกฤษซึ่งเป็นอาหารจำพวกน้ำหรือของเหลวนั่นเองค่ะ
พี่บีมพี่อาร์มต้องบอกเลยนะครับว่าพิกเลตกับเนยนี่เขากดดันพอสมควรเพราะข้อนี้เขาแพ้ไม่ได้ละ
ครับ
เพราะแพ้เขากลับบ้านเพราะนั้นเขาจะสู้คุณสองคนแบบยิบตาเลยนะฮะ
ครับ
เห็นเป็นสาวๆอย่าออมมือนะฮะไปกันต่อคำถามข้อที่2ครับ
ครับผม
โบโบขอแนวทางหน่อยจ้ะ
แนวทาง
ตื่นเต้นเด้อ ยากนะคะ
ยากครับมา
เอาละ ผมเชื่อว่าคุณทั้ง4คนน่าจะชอบทานผลไม้แต่คุณเคยรู้ไหมว่าผลไม้เนี่ยมันให้พลังงานมากน้อยแค่ไหนคำถามโบโบ
ค่ะ พี่เนยพี่เนย
พอได้ เอาวะ
ตอบ
ถามง่ายๆ ผลไม้ชนิดใด ให้พลังงานมากกว่ากัน
มากกว่ากัน
เทียบในปริมาณน้ำหนักเท่ากันเลยนะฮะขึ้นภาพผลไม้มา 2 ชนิด
พี่เนยพี่เนยต้องกดนะ
กดไฟฝั่งที่มันให้พลังงานมากกว่าพลังงานหน่วยคือแคลอรี่นะครับ
ค่ะ พี่เนยรู้ปะ
มือใกล้ปุ่มไฟครับ
ไม่รู้ต้องดูอ่ะ
และภาพมา กล้วยไข่กับลำไยครับเอาละตอนนี้
ลำไย
ไม่รู้
พี่บีมพี่อาร์มเลือกกล้วยไข่น้ำหนักเท่ากันเลยเชื่อว่ากล้วยไข่ให้พลังงานมากกว่า
น้ำหนักอะเราไม่เคย
ลำไย
ครับ
น้ำหนักลำไย
ในตัวผมนะครับเมื่อกี้ผมกดครับ
พี่บีมเชื่อว่ากล้วยไข่แต่เหมือนพี่อาร์มเมื่อกี้
ใช่
แย่งไปทางลำไย
ครับ
ยังไงหนุ่มๆทำไมแตกคอกัน
ผมรู้สึกว่าลำไยน้ำตาลเขาเยอะ
อ๋อ เอาละในขณะที่พิกเลตกับเนยถ้าคุณได้ตอบก่อนคุณเอาอะไร
ลังเลอยู่เหมือนกันนะคะแต่คิดว่าอาจจะเป็นลำไยป่ะคะถ้าเทียบในปริมาณที่น้ำหนักเท่ากันเพราะอย่างที่พี่เขาบอกน้ำตาลมันสูงแคลอรี่มันน่าจะสูงมากกว่า
น้ำตาลน่าจะสูงอยู่เนาะ
เอาละเพราะฉะนั้นต้องลุ้นแล้วล่ะครับ
ไม่รู้เราวัดดวง
ตอบมาแล้วกล้วยไข่ถ้าใช่หนึ่งแต้มมาก่อนไม่ใช่โอนไปให้สาวๆเลยนะฮะ พี่บีมยังไงกล้วยไข่มาทำไมพี่บีม
น่าจะถูกนะครับ
พี่อาร์มมันยังไง
ผมก็เชื่อเพื่อนครับ
พี่บีมมันเป็น
ไม่รู้อ่ะแต่
คำตอบที่ทำไม
น้ำหนัก
ทุกทีเลยอ่ะมันอะไรอ่ะมัน
มันทำไม มันผิดฮะมันผิดลำไยมากกว่า น้ำตาลเขาเยอะจริงๆลำไยกินมากๆตาแฉะด้วยนะฮะเอาละตอนนี้โอนมาให้สาวๆนะฮะพิกเลตกับเนยหนึ่งแต้มมีก่อนเลยและที่มันก็คือว่าในข้อที่2ถ้าเกิดพิกเลตกับเนยได้คะแนนในข้อนี้ชนะเลยนะฮะ ตั้งใจให้ดีไปกันต่อครับมือใกล้ปุ่มไฟครับ ผลไม้ชนิดใดให้พลังงานมากกว่ากันภาพมา มังคุดกับน้อยนายังไงโอเค
เอามาหน่อยนะฮะ
ตอนนี้พี่บิมพี่อาร์มได้ตอบก่อนและเลือกน้อยหนายังไงพี่อาร์ม
น้ำตาลเหมือนกันครับ
ฮะ
น้ำตาลเหมือนกันน้ำตาลเยอะ
คิดว่าน้อยหนาน้ำตาลเยอะกว่ามังคุด
ครับ
โอเค แล้วสาวๆคิดยังไงฮะ
คิดว่าน้อยหน่าเหมือนกันค่ะ
น้อยหน้าเหมือนกันค่ะ
มอบตัวเลย
มอบตัวอีกแล้วค่ะ
มอบตัวอีกแล้วพูดอย่างนี้ทีไรได้แต้มทุกที
ได้แต่ทุกที
อาจจะเป็นเคล็ดของเธอ ตอบมาแล้วว่าน้อยหนาแล้วยังไงพี่อาร์ม
ขอถูกอะครับ
มันยังไงพี่บีม
ขอร้องเออขอถูก
มันยังไงเป็น
ถูก ถูก
แบบนี้
ถูก
มันถูกต้องครับผมโอเค
โอ้ย
เอาละฮะมีแต้มขึ้นมาแล้วในข้อนี้นะครับไปกันต่อเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมทางบ้านจะได้ความรู้ด้วยทายไปพร้อมกับผมครับว่าผลไม้ชนิดใดให้พลังงานมากกว่าเวลาทานจะได้รู้นะฮะภาพมา เงาะโรงเรียนกับมะม่วงน้ำดอกไม้สุกอ่ะ
เชื่อเพื่อนเลย
กดไม่ทันสักอัน
ชอบ
ยังไงเรายังไงข้อนี้
เหตุผลเดิมครับ
ต้องกดเร็ว
คุณเช็คกับปริมาณน้ำตาลเลยแล้วเงาะก็หวานนะ
ก็หวานเหมือนกันแต่ปริมาณเท่ากัน จากรสชาติที่จำได้มะม่วงก็หวานกว่า มะม่วงสุกนะ
น้ำดอกไม้สุกด้วยเนาะ
โอเคเน้นว่าสุกด้วยนะฮะ
ๆได้แล้วนะไม่รู้ดิ ไม่เชี่ยวชาญ
เรายังไงฮะถ้าเราเลือกตอบก่อน
เออไม่แน่ใจ
ลังเลค่ะ
ลังเลเพราะไม่แน่ใจเรื่องแบบปริมาณของน้ำหนักแต่ว่าทั้งสองอย่างมันก็เป็นผลไม้ที่น้ำตาลสูงเหมือนกัน
น้ำตาลสูงมาก
นี่สาวๆเนี่ยเห็นไหมหุ่นเหินเขากินอะไรเนี่ยเขาต้องดูแคลอรี่นะแต่ถ้าจะว่าผลไม้อะไรที่พลังงานมากกว่ากันนะฮะตอบมาแล้วว่าน้ำมะม่วงน้ำดอกไม้สุกและมันทำไมพี่บีม
ครับ ถูกครับ
ไม่อย่าเค้นผมเลย
มันยังไงพี่อาร์มมันยังไงมันยังไง
ถูก ถูกครับถูกครับถูกครับ
มัน ทำไม
ถูก
มัน
ถูก
ถูกต้องครับผมโอเคเอาแล้วมาแล้วโอ้โห ตอนนี้พี่บีมพี่อาร์มต้องการอีกแต้มเดียวเพื่อตีเสมอในข้อที่2นะครับอีกแต้มเดียวเท่านั้น
ครับ
พิกเลตกับเนยไล่มาให้ได้นะฮะ ยังอยู่กับเรื่องผลไม้และพลังงานของเขาภาพมา มะม่วงกล้วยนี่แหละฮะโอเคโอ้โห
สุดยอดเลยอ่ะ
ฟาดตรงไปที่มะม่วงเลย
ครับ
วิเคราะห์ยังไงพี่อาร์ม
ก็เมื่อกี้กล้วยตอนเทียบกับอะไรนะกล้วยเทียบกับผลไม้
กล้วยแพ้ลำไย
ครับแพ้ ก็คิดว่าไม่น่าจะชนะ
เงาะ
ไม่น่าจะชนะมะม่วงครับ
น่าสนใจถ้าเกิด logic นี้ถูกต้องแล้วก็ข้อ2ตีเสมอเลยนะฮะแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยโอนแต้มไม้พิกเลตกับเนยแล้วคุณจะต้องเหงื่อแตกนะฮะเพราะถ้า2-2ถ้าเธอได้อีก1แต้ม เจ๊งกระบงเลยนะฮะ ต้องถูกเท่านั้นข้อนี้มันยังไงพี่อาร์ม
ถูกครับ
ยังไงพี่บีม มัน
ครับ
เป็น
คำตอบที่ถูกครับถูกครับ
มันผิดฮะกล้วยมากกว่า กล้วยมากกว่า เอาแล้วมีปัญหาแล้วฮะมีปัญหาแล้ว แปลว่าเธอได้ข้อนี้ไปพังเลยนะฮะพังเลยนะฮะ
ลำไยแน่มาลำไยแน่
โอเคโอเค แต่ถ้าข้อนี้หนุ่มๆได้แต้มไปคุณลุ้นเลยนะเพราะว่าข้อหน้าหรือข้อสุดท้ายคุณแพ้มา1ครั้ง
ค่ะ
โอ้โหมีแต่เรื่องลุ้นกับลุ้นทั้งนั้นเพราะนั้นเอาแต้มนี้มาให้ได้ครับ ภาพมา ลำไยกับเงาะยังไงเอาแล้วตอนนี้พิกเลตกันได้ตอบก่อนฮะแล้วตอบลำไย
ถูกป่าวะ
ถูกป่าวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
มันถามใครวะ พิกเลตถามกับลูกกอกที่เลี้ยงด้วยถูกป่าวะโอเคยังไงครับข้อนี้
มันน่าจะต้องเป็นลำไยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าลำไยมันหวานกว่า เงาะ
ใช่น้ำตาลน่าจะ
มันต้องสูงกว่าเพราะฉะนั้นแคลอรี่น่าจะต้องมากกว่า
โอเค ถ้าใช่แล้วก็นะฮะพิกเลตกับเนยจะได้แมตช์นี้เลยนะครับถือว่าหนีตายสำเร็จเพราะว่าแพ้มาแล้วคุณได้ชนะคราวนี้ถือว่าผลแพ้ชนะแพ้1ชนะ1แต่ถ้าไม่ใช่โอนให้กับพี่บีมพี่อาร์มเลยนะฮะในข้อนี้ และลำไยมันทำไมพิกเลต
ถูกค่ะ
เนยมันทำไม
ถูกค่ะ
มันเป็น
ถูก
คำตอบที่
ถูก
ถูกต้องครับผมโอเค ลำไยพลังงานเยอะกว่านะฮะเพราะฉะนั้น ในแมตช์นี้นะฮะพิกเลตกับเนยเป็นผู้ชนะนะครับโอเค เอาละ
ผลไม้จัดเป็นอาหารที่มีประโยชน์สูงเพราะอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระมากมายเหมาะแก่ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักแต่ถ้าทานมากเกินไปก็อาจส่งผลต่อสุขภาพเช่นเดียวกันเพราะผลไม้บางชนิดนั้นมีน้ำตาลสูงจึงให้พลังงานสูงมากจนบางทีอาจเป็นสาเหตุของน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะและเมื่อนำผลไม้ชนิดต่างๆมาเปรียบเทียบค่าพลังงานที่ได้จากการรับประทานในปริมาณที่เท่ากันแล้วพบว่าจากตัวเลือกทั้งหมดผลไม้ที่ให้พลังงานสูงสุดคือลำไยอย่างที่เราทราบกันดีว่าลำไยเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อว่ามีน้ำตาลสูงจึงไม่แปลกที่ในปริมาณ100 กรัมจะให้พลังงานสูงถึง111 กิโลแคลอรี่เลยทีเดียวแต่หวานๆกรอบๆบางทีก็กินเพลินๆหมดเป็นกิโลกิโลแบบไม่รู้ตัวยังไงก็ยังๆกันด้วยนะคะคุณผู้ชม รองลงมากับอีกหนึ่งผลไม้สร้างพลังงานอย่างกล้วย รสชาติหอมหวานและอร่อย แล้วยังอุดมไปด้วยประโยชน์ ทั้งประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการมากมาย อย่างกล้วยไข่นี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งพลังงานชั้นดีเลยทีเดียว ซึ่งในกล้วยไข่ปริมาณ 100 กรัม จะให้พลังงานอยู่ที่ 108 กิโลแคลอรี่เลยทีเดียว ลูกเล็กๆ กินเพลินๆ สักพักก็หมดหวีไม่รู้ตัวเลยละค่ะ ถัดมากับอีกหนึ่งผลไม้ที่มีรสหวานอย่างน้อยหน่าที่ในปริมาณ 100 กรัม จะให้พลังงานราว 92 กิโลแคลอรี่ โดยรสชาติที่มีความหวานและให้พลังงานสูง จึงไม่เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ควรบริโภคแต่น้อยและนานๆครั้ง เพราะความหวานอาจทำให้อาการของโรคเบาหวานกำเริบขึ้นได้นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งผลไม้ขึ้นชื่อของไทยอย่างมังคุด ที่ได้รับฉายาว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้ แถมยังมีประโยชน์ในเรื่องของสารออกฤทธิ์ต่างๆ แต่ก็มักมีอยู่ที่เปลือก เป็นผลไม้ฤทธิ์เย็น มักทานคู่กับทุเรียน เพื่อป้องกันอาการร้อนใน แต่หากทานมังคุดในปริมาณที่มากเกินไป ก็อาจทำให้ส่งผลเสียได้ เนื่องจากมีน้ำตาลสูง ซึ่งในมังคุด 100 กรัม จะให้พลังงานอยู่ที่ 79 กิโลแคลอรี่ค่ะ มาถึงมะม่วงน้ำดอกไม้สุกที่ไม่ว่าคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ชอบที่จะเลือกรับประทานกัน มะม่วงยังถือเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูง โดยในมะม่วงน้ำดอกไม้สุก 100 กรัมนั้น จะให้พลังงานอยู่ที่ 77 กิโลแคลอรี่ แอบกระซิบว่าในมะม่วงสุกจะมีน้ำตาลอยู่ในกลุ่มของกลูโคส ฟรักโทส และซูโครส ซึ่งดูดซึมเร็ว จึงทำให้มีผลกับระดับน้ำตาลในเลือด หากรับประทานมากเกินไป ก็ย่อมส่งผลเสียต่อสุขภาพค่ะ สุดท้ายกับเงาะผลไม้ที่มีขนสุดโปรดของโบโบ เพราะนอกจากจะราคาไม่แพงมาก รสชาติยังถูกปากคนเมืองร้อน เพราะทั้งหวานและกรอบ กินเพลินๆหมดไปเป็นกิโล และด้วยความหวานของมันนั่นเอง ที่ทำให้ปริมาณพลังงานที่ได้จากเงาะนั้นสูงไม่น้อยเลยทีเดียว โดยเงาะ 100 กรัม จะให้พลังงานอยู่ที่ 73 กิโลแคลอรี่ ดูเหมือนจะไม่มาก แต่ก็ต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ
แพ้1ชนะ1ตอนนี้เดี๋ยวคุณต้องไปนั่งรอเพราะว่าตอนนี้มิวกับไนซ์เขาชนะมา1ครั้ง
ค่ะ
ถ้าเขาชนะพี่บีมพี่อาร์มได้อีกคุณ4คนกลับบ้านเลยเขาคือผลชนะ2ครั้ง
ค่ะ
นั่นแปลว่าคุณทั้ง2คนจะต้องกลับไปและเชียร์บีมกับอาร์มให้เขาชนะเพื่อที่จะเกลี่ยผลแพ้ชนะเท่ากัน
ค่ะ
เอาละฮะเกมนี้เราดีไซน์มาให้อะไรก็เกิดขึ้นได้แบบนี้แหละครับเพราะฉะนั้นพลิกเลยกับเนยไปพักผ่อนก่อนครับ
สู้ๆนะคะ
ครับ
แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะฮะคุณแพ้ไม่ได้ละ
ครับ
เพราะว่าทีมที่เขาจะมาเจอคุณเขาชนะมาแล้ว1ครั้งเขาต้องการผลชนะอีกครั้งเดียวเท่านั้นมาเลยครับมิวกับไนท์เชิญเลยครับมา
ครับ ครับ สู้
โอเค
ยากเลยอ่ะ
กดไม่ทันนะพี่
ยังไง
กดไม่ด้วยไหมครับ
มันรู้สึกสบายใจหรือกดดันกันแน่ไนท์กับมิวคุณต้องการชนะอีกครั้งเดียว
กดดันครับ กดดันครับ
โอเคแต่ตอนนี้นะสองสาวเขารอแช่งคุณอยู่นะ แล้วก็สองคนนี้เขาก็กะจะซัดคุณเต็มที่เลยนะ
ครับผม
มั่นใจนะ
มั่นใจครับ
มั่นใจฮะ
โอเคเพราะฉะนั้นมาเลยฮะนี่เป็นการแข่งขันแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับผลจะเป็นอย่างไร จะแพ้ชนะเสมอกันหมดแล้วไปหมุนวงล้อโบนัสหรือว่ามิวกับไนท์จะเป็นผู้ชนะหนึ่งเดียวไปเลยครับคำถามข้อที่1ขอคำถามนะครับ
กดเลยนะครับ
ใครที่ชอบท่องเที่ยวข้อนี้อาจจะได้เปรียบเราจะพูดถึงเมืองหลวง ต่างๆในโลกนี้นะครับ เราจะมีชื่อเมืองมาให้และคำถามคือ เราจะมีชื่อเมืองมาให้สองเมือง
ครับ
ถามง่ายๆเลยว่า เมืองไหนคือเมืองหลวง จะมีเมืองหลวงอันหนึ่งกับไม่ใช่เมืองหลวงหนึ่งอัน ทุกเมืองเนี่ยเป็นเมืองดังหมด แต่จะรู้ไหมว่าอะไรคือเมืองหลวงอะไรไม่ใช่เมืองหลวงบอกเลยว่าคำถามนี้สร้างมาให้พวกคุณสับสน สับขาหลอกมาให้งงเล่นกันเลยคุณผู้ชมทางบ้านเล่นไปด้วยนะครับสนุกดีเอาละมือใกล้ปุ่มไฟครับ และภาพมา ย่างกุ้งกับฮานอยอะเอาละตอนนี้นายสมีได้ตอบก่อนแล้วตอบย่างกุ้ง
ครับผม
ย่างกุ้งประเทศอะไรครับ
พม่าครับผม
คือเมียนมานะครับโอเคฮานอยคือ
เวียดนาม
เวียดนามนะครับตอบมาแล้วว่าย่างกุ้งนะครับ ใช่เมืองหลวงของเมียนมาหรือเปล่าและ
เฮ้ยเขาเปลี่ยน
ย่างกุ้งคืออะไร
เขาเปลี่ยนหรือเปล่า
คือทำไม คือ
ถูกครับ
คือ
ถูกสิ
อะไร
ถูกสิครับ
ถูกครับ
มันผิดนะโอเค
เขาเปลี่ยนแล้ว
เมียนมานะฮะเมืองหลวงคือเนปิดอร์นะครับ
เปลี่ยนแล้ว
ฮานอยเนี่ยแหละเวียดนามคือเมืองหลวงครับ
เราไม่อัปเดตครับผม
โอเค อ่ะบางทีเวียดนามบางคนสับสนเป็นโฮจิมินห์
ใช่ผม
ฮานอยนี่แหละครับโอนแต้มให้พี่บีมพี่อาร์มเลยนะครับ ไว้แล้วต้องชัวร์มั่วโอนแต้มทันที สนุกแล้วครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะได้เช็คความรู้ไปด้วยเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนสับสนอย่าว่าแต่คนอื่นผมเองก็งงหลายประเทศเหมือนกันเมืองไหนเป็นเมืองหลวงมือใกล้ปุ่มไฟครับ และภาพมา
อันแน่ฝั่งคุณบีมและคุณอาร์มคว้าคะแนนแรกได้ก่อนแต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะคะเพราะยังเล่นไม่เท่าไหร่ก็ต้องมาลุ้นต่อว่าทีมไหนจะอยู่หรือจะไปเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะคะ
GOBANANAS.